สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewave ท่าผากันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Line Rangers นะคะทุกคนค่ะกับ ช่วงสุ่มอีเวนต์ดาวตกนะคะ ซึ่ง เราจะมา ทุบดาวตกกันนะคะในคลิปนี้ตัวเกม Line Rangers นะคะได้มีการเป็นกิจกรรมแจกค้อน นะคะ กดลุยเลย เป็นค้อนที่เอาไว้ทุบดาวตกนะคะ มันจะเป็นช่วงสะสม 1 เดือน นี่นะคะ อันนี้คือดาวตกของเรานะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เจ้มีค้อนอยู่เท่าไหร่ 200 นะคะ มีอยู่ 200 ค้อน 231 ค้อนนะคะ อันนี้ก็คือหินดาวตกทั้งหมดของเรานะคะ คือเขาจะเลือกมาให้ตามจำนวนที่เรามีใช่ไหม นี่ มันก็จะมี แบบว่ารางวัลนะคะหลากหลายเลยเนาะ ซึ่ง รางวัลที่1แกได้ 2,024 รูบี้นะมันเยอะมากเลยนะ เราจะได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แล้วรางวัลที่2นะคะ ก็ได้อีก เป็นกบ 9 ดาว 2 ตัวแล้วก็ 500 รูบี้นะคะ ซึ่งดีเหมือนกันได้ตั้ง 500เนี่ยแถมได้กบกบ 9 ดาวอีกตั้ง 2 ตัว ซึ่งถามว่ารางวัล อุ๊ย กบ 8 ดาว มีกบ 8 ดาวด้วยนะคะ โอ้มี 10 อย่างเองน้อยจังเลยอ่ะ น่าจะมีเยอะกว่านี้ นะคะ แบบว่าแจกพวกแร่แบบเนี้ย แร่ ฉันต้องการแร่แบบเนี้ย แบบเนี้ยแจกให้หน่อยก็ได้นะ แบบว่าจะได้แบบมีโอกาสปั้นได้นะคะ เราก็จะมาสุ่มนะคะ เป็นในด้านของดาวตกนะคะ 57 ลูกของเรา มันเหมือนอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนดาวตก <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทุบกันเลยนะคะ โอเค ทุบทีละดวงนะคะ อุ๊ย ได้ตั๋ว อุ๊ย ดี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  ได้ตั๋วนะคะ จะเอาไปเปิด คืออยากได้อะไรนะ มันมีพิกอัพมานะคะ เป็นแซลลี่กับหมีบราวน์ ซึ่งอยากได้แซลลี่มาก เอ้ย ได้ตั๋วอีกแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตั๋วขนนกไหม โอ้ย ได้ตั๋วอีกแล้วดีจังเลย ชอบตั๋ว อันนี้เป็นหินสีฟ้านะทุกคน ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงหรือเปล่า กดตึ๊บ <gasps> ได้กบดำนะคะ โอ้ย ถือว่าโอเค เอาไว้ปั้นพวกโคลาโบ เอามาเยอะๆเลยค่ะ เอาตั๋วมาค่ะ แบบเนี้ย มีแต่ศักยภาพเหรอลูก ไม่มีแร่แบบอัปเกรด9ดาวให้แม่หน่อยเหรอ ได้แต่ลูกแก้วศักยภาพ นี่ไงตั๋วมาละ คือเราเน้นตั๋วนะคะ หินสีฟ้ามาแล้วค่ะ ตุก เขี้ยว มันคือเขี้ยวนะคะ เอาไว้อัปเกรดเกลีย หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ได้นะคะ 2,000 อย่าแสดงอีกจึบ ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ไม่มี ไม่ได้เลย ไม่มีนะคะ 2024 นี่ไม่มีดิฉันไม่ได้นะคะ ดวงไม่ถึงจริงๆนะคะ กาชา 40 อัน คือฉันต้องการตัวนี้ไง เราจะมาเปิดนะคะ เป็นแซลลี่ ฉันต้องการแซลลี่พีเชอร์นะคะ เฮ้ย จะได้ไหมอะโอกาส drop มันเท่าไหร่ แซลลี่พีเชอร์ 1.20 นะคะ จะได้ไหมนะจะได้ไหมนะ จะได้ไหมนะ จะได้หรือเปล่า 1 2 3 เฮ้ย พีเชอร์ พีเชอร์ ตัวนี้เทพีวีนัส อ้ายกรีดได้ไหม เอ้ย กดผิด เดี๋ยวฉันขออนุญาตไปล้างเกลือกันก่อนนะคะ แล้วก็จะมาล้างเกลือกันเลยค่ะ อยากได้มากเลย มันมี skill อะไรนะ reset ใช่ไหม reset skill เนี่ย กดผิด มักคิดว่าตัวเองมี ruby 300 ตลอด ปึ๊บ อะไรนะนักตัมโมจิ ออกมาแซลลี่พีเชอร์ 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 จะออกไม่ออก จะออกไม่ออก ฮึด ฮึด ฮึดไซมอน ไซมอนลูก ตั้งแต่นางมาตั้งแต่ปีไหนไม่รู้ ไซมอน ทำไม เอาละลีโอนาร์ดคายน้องแซลลี่พีเชอร์ออกมาค่ะ ปึ๊บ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 ปั๊บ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 ว่าตัวเมื่อกี้ไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่นะคะ ข้ามนะคะ ไม่เอานะคะ ไม่เล่นนะคะ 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 ปั้งค่ะ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยแต่เป็นคนละร่าง เฮ้ยแซลลี่พีเชอร์ของฉัน ป๊อกบาเฮ้ยลำบากลำบนขนาดนี้ไหม ออกให้แม่หน่อย ได้ไหม เฮ้ย ปิ๊งปิ๊งตาใสปิ๊งกระดิ่งแมวมาเลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เฮ้อดวงเราก็มีแค่นี้แหละเนาะ